ศรีธนญชัยเจ้าปัญญาตอน ทรงเจ้า
จวนหรือยังฮะ
เดี๋ยวกำลังโอ้ยคงกำลังจะได้ที่แล้วล่ะนะ
สงสัยศักดิ์สิทธิ์น่าดูนะ
โอ้โห
ว้ายตายแล้ว
แทงเข้าไปได้ยังไง
ทะลุเลยนะศรัทธาจริงๆนั่นทำอะไรนะ
เอาใช้มือดับไฟ
หวาดเสียวชะมัดเลยทำได้ยังไงเนี่ยเจ้าพ่อของศักดิ์สิทธิ์น่าดูเลยนั่นสิ
นี่ แน่ ขอหน่อยนะ แจ๋วเต็มถังแล้ว <laughs> สบายมากอุ้ยเลือดว้ายโอ้ยมึนตึบโอ้ย
จวนหรือยังนานแล้วนะ
จวนแล้วก็เห็นไหมแล้วนั่นโอ้โห
โอ้ยจะไปพูดทีน่ากลัวจริงๆ
เดี๋ยวท่านก็มาแล้วนั่นเหงื่อไหลแล้วนะจวนแล้วจวนแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ก็เห็นลูกเองกำลังจะเดือดร้อน
ว้าย เดือดร้อนยังไงครับเจ้าพ่อครับ
ความตายมัจจุราชกำลังจะมาหาพวกเองอยู่แล้ว
อยู่ไห หาความตายว้ายอีฉันยังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยช่วยหม่อมฉันด้วยเจ้าพ่อเจ้าขา
แล้วเราจะแก้ไขยังไงล่ะครับเจ้าพ่อครับ เสียว อะไรครับนั่น
อะไร
ผมว่านะ
อร่อยหรือเปล่า
เฮ้ยมีของดีแจกด้วยอ่ะ
อ๋อแล้วทำยังไงถึงจะได้มาล่ะครับ
จุอย่าเอ็ดไปมันไม่ใช่จะให้กันง่ายๆพวกเองต้องถวายปัจจัยเอาแบบสะดวกรวดเร็วก็ต้องจ่ายคนละ500 บาทเป็นยังไงสนไหม
500 บาทจะไปหาที่ไหนล่ะเนี่ยตั้งเยอะ
ก็ได้ครับ
นี่บังอาจไม่กลัวตายก็ไม่ต้องเอาใครอยากได้พรุ่งนี้ก็เอาเงินมาก่อนตะวันตกดินวันนี้พอแค่นี้ก็ต้องไปสวรรค์หาท่านเท้าแล้วลาก่อนโอ้มัน
แล้วโอ้ยอย่า
อย่างนี้คนไม่มีเงินก็ต้องตายเลยสิใช่ไหมใช่แล้ว
แจ๋วจริงๆเลยขนาดข้ารู้ว่าแกล้งเนี่ยนะข้ายังอดกลัวไม่ได้เลยยิ่งตอนที่แทงลิ้นหมูด้วยแล้วก็โอ้ยเสียวสุดๆเลย <laughs> แจ๋ว
โอ้ยจิ๊บจอยนะพรุ่งนี้ไปเตรียมยาของท่านมาขายไอ้พวกหน้าโง่กันแล้วกันที่สำคัญจะลืมส่วนแบ่งของข้านะจำเอาไว้หรือไม่ได้เด็ดขาด
ไอ้ข้าไม่ลืมหรอก
เอาไงดีล่ะสี ขอคิดดูก่อนนะ คิดออกแล้ว จุจุจุวันรุ่งขึ้น
มาหรือยังครับ
อย่างนี้นี่นี่นี่
มาแล้วมาแล้วแน่นอน
อะไรเนอะจะเอา มันแล้ว
มาแล้ว
อะไรกันอะไรกันอะไรกันโอ้ยทนไม่ไหวแล้วใครว่าบังอาจมาขัดขวางเวทีของข้าเนี่ยโผล่หน้าออกมาสิหน่อยได้บังอาจนักตืบตืบใครหรอก
ข้าเอง มีอะไรหรือเปล่าอ่ะฮะ
ใคร เอามีสิ
ไหนว่าเป็นเจ้าพ่อทำไมโดนพูดแค่นี้ก็เจ็บด้วยอ่ะร้องจากเลย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหมองกันใหญ่เลย
เฮ้ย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 แบบนี้มันหลอกกันนี่นะงั้นข้าจะไปตามตำรวจดีกว่านะ
นั่นนะสิ
อะไร
police police ดีกว่าเรียก police มาจับไปเลย
อะไรกันนะโถ่เจ้าทองแกหักหลังฉันอย่างนั้นเหรอหน่อยตาโพลิสโถ่
เดี๋ยวตาทองเมื่อวานยังตกลงแบ่งเงินกับเจ้าพ่อไม่ใช่เหรอฮะ
คือ
เอ้ยเอ้ย
ที่ทำไปก็ล้อเล่นเฉยๆนะจ้า
เกยเกยเกย
แค่ล้อเล่นนะ
ล้อเล่นจ้าอย่าโกรธนะจ๊ะ
โอ้ยแกคิดหลอกเงินพวกฉันเหรอแกจะได้เฝ้าท่านเท้านะ แต่เป็นท่านท้าวมัจจุราชต่างหาก
โอ้ย
ไม่เบา
ใช่
อย่าเลย
เอ้ย
การหลอกลวงเป็นสิ่งไม่ดีอย่าทำนะครับคุณหนูหนู